ไม่มีอำนาจใด ในโลกลา ผู้ปกครองต่างมา แล้วสาบสูญ ไม่มีใคร ล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชน สมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัด ต่อสู้ ผู้กดขี่ ประชาชน ย่อมมี ชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชน ย่อมเป็นใหญ่ ในแผ่นดิน เมื่อท้องฟ้า สีทองผ่องอำไพ ประชาชน ย่อมเป็นใหญ่ ใน แผ่น ดิน
ไม่มีอำนาจใด ในโลกหล้า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทอง ผ่องอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
สวัสดีครับนั่นเป็นบทกวีชิ้นสำคัญนะครับชิ้นหนึ่งของ คุณวิสา คัญทัพเจ้าของฉายากวีศรีประชานะครับซึ่งบทกวีชิ้นนี้ก็ถูกนำมาอ่านบ่อยครั้งมากนะครับในเกือบทุกเวทีของการต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคความเท่าเทียมโดยเฉพาะยิ่งการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วรรคทองที่บอกว่าเมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินเรียกได้ว่าเป็นบทกวีที่สร้างพลังสร้างความหวังและสร้างความฮึกเหิมในการต่อสู้เพื่อ เสรีภาพเพื่อความเป็นประชาธิปไตยอย่างยิ่งนะครับ และเนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี หก ตุลารวมไปถึง ห้าสิบสอง ปี สิบสี่ ตุลาที่กำลังจะมาถึง ผมก็พยายามที่จะติดต่อขอสัมภาษณ์พี่วิสา คัญทัพนะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้พี่วิสา คัญทัพนั้นก็ลี้ภัยการเมืองอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับเกือบจะสิบปีแล้ว โดยผมก็ได้ประสานไปทางคุณไพจิตร อักษรณรงค์หรือพี่จุ๋มนะซึ่งเป็นภรรยา ก็ แล้วก็ พี่วิสาเองก็ก็ตอนนี้ก็เป็นป่วยนะเป็นโรคพาร์กินสันนะเป็นมาก็ ห้าหก ปีแล้ว ซึ่งการเป็นโรคพาร์กินสันของพี่วิสานั้นทำให้ร่างกายไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้เหมือนปกติความคิดการพูดก็จะช้าลงไปอย่างมากนะครับซึ่งเมื่อประสานไปเนี่ยพี่วิสาเองก็คือเป็นที่รู้กันว่าพี่วิสาไม่ไม่ได้พูดกับใครหรือไม่ได้สัมภาษณ์ใคร สักเท่าไหร่นะแล้วก็ เมื่อประสานไปก็พี่เขาก็รู้สึกเกรงใจมากแล้วก็ พี่วิสาก็ ก็ก็ก็บอกว่าไม่รู้จะจะทำอย่างไรเพราะว่าไม่ไม่เคย ไม่เคยให้สัมภาษณ์ สำนักไหนหรือไม่เคยพูดกับใครอย่างเป็นทางการสักทีเพราะงั้นเกรงว่าการให้สัมภาษณ์ในขณะตัวเองพูดช้าคิดช้าเคลื่อนไหวช้าเนี่ยก็อาจจะทำให้คนสัมภาษณ์รำคาญหรืออาจจะทำให้คนดูอึดอัดก็ได้ก็เลยจริงๆก็พี่เขาก็อยากปฏิเสธแต่ด้วยความเกรงใจนะฮะ ผมก็ย้ำไปอีกทีบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสัมภาษณ์มันก็ไม่ได้เป็นสดเพียงแต่ว่าสัมภาษณ์เสร็จผมก็ต้องเอามาตัดต่อใหม่อยู่ดี พี่วิสาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ด้วยความเกรงใจก็รับที่จะให้สัมภาษณ์แต่ขอเป็นว่า ให้อัดคลิปสัมภาษณ์เป็นช่วงสั้นๆแทนเพราะว่านอกเหนือจากการพูดช้าขยับช้าความคิด ช้าแล้วเนี่ยเวลาที่พี่วิสาพูดนานๆเนี่ยก็จะรู้สึกเหนื่อยหมดแรงและก็ต้องการที่จะพักเพราะงั้นก็เลยตกลงกับพี่จุ๋มด้วยบอกว่าถ้างั้นเอาอย่างนี้ก็เลยพูดสั้นๆนะฮะแล้วก็เป็น เป็นเป็นการคุยคลิปสั้นๆกันแล้วจากนั้นถ้าถ้าเหนื่อยก็ก็คงหยุดเลยนะครับเพราะงั้นในโอกาส ครบ สี่สิบเจ็ด ปี หก ตุลาและ สิบสี่ และ ห้าสิบสอง ปี สิบสี่ ตุลาปีนี้เนี่ยก็อยากจะเอาบทสัมภาษณ์สั้นๆของพี่วิสามามาพูดคุยมามาให้พวกเราได้รับรู้เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนคง เป็นห่วงแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็อย่างบทบาทของพี่วิสา คัญทัพจะเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในช่วง สิบสี่ ตุลาเป็นหนึ่งใน สิบสาม กบฏนะฮะแล้วในช่วงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาหลังจากกบฏก็คือกบฏรัฐธรรมนูญที่ต้องการออกมาเรียกร้องให้มีการ ร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยให้กับประชาชนเสียทีเป็นหนึ่งใน สิบสาม กบฏรัฐธรรมนูญในช่วง ห้าสิบสอง ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นคนเดือนตุลาด้วยกันก็งั้นก็เลย ใช้ทั้ง หก ตุลาแล้วก็ สิบสี่ ตุลาที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ เป็นความรู้สึกเป็นความคิดเป็น เรื่องราวชีวิตของของของพี่วิสา คัญทัพนะนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยคนหนึ่งแล้วก็เป็นเจ้าของบทกวีสำคัญสำคัญหลายบทที่เราเราเองก็ท่องกันได้ค่อนข้างจะมากนะแต่ว่า ชีวิตก็ต้องละหกเหินเป็นผู้ลี้ภัยการเมืองนะครับ ไปฟังการสัมภาษณ์พูดคุย แบบสั้นๆกับพี่วิสา คัญทัพนะครับกวีศรีประชาของคนไทยแต่ว่าต้องลี้ภัยการเมืองอยู่ประเทศเยอรมนี จากการพูดคุยพี่วิสาก็เปรียบเทียบชีวิต ว่าตัวเองเหมือนนกไร้รังนะครับอยู่กับชีวิตพังๆเพราะป่วย การจะมีความหวังว่าจะได้กลับมาบ้านเกิดรังนอนของตัวเองนั้นก็คงจะริบหรี่เต็มที ไปฟังความคิดความรู้สึกของพี่วิสาขณะที่ลี้ภัยการเมืองอยู่ที่เยอรมนีครับ ก่อนอื่นถามถามเรื่องสุขภาพของพี่ก่อนตอนนี้สุขภาพของพี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
ปัญหาสุขภาพในตอนนี้ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการรบแบบยืดเยื้อ คือเป็นโรคที่ คนเขาบอกว่ามันเป็นโรคที่ไม่หาย มันได้แต่รักษาเพื่อพยุงอาการไป คือโรคพาร์กินสัน ซึ่งเราอยู่ในบรรยากาศของอากาศเย็นก็ยิ่งต้องต่อสู้กับมันมากหน่อย เพราะอากาศเย็นกับโรคนี้มันเป็นโรคที่เกี่ยวพันกัน เราต้อง ทรงตัวอยู่ให้ได้ ด้วยการเคลื่อนไหว ด้วยการออกกำลังกาย ออกกายบริหาร ขณะที่เรี่ยวแรงก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆด้วย เพราะฉะนั้น ก็ กินยา ไปหาหมอเป็นครั้งคราว เพราะวัฒนธรรมที่นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เขาจะรักษา เมื่ออาการหนักจริงๆ ถ้าพอพยุงได้ยังเดินได้ช่วยตัวเองได้บ้าง เขาก็จะไม่ให้เข้าไปแอดมิด ฉะนั้นก็จะต้องเข้าเมืองตาหลิ่วหลิ่วตาตาม อดทน อดกลั้น ทำจิตสมาธิให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ไร้กำลัง ไร้เรี่ยวแรง เพราะโรคร้าย มารุมกินร่างกาย อยู่รายล้อม ยกต่อยก ไหวไม่ไหว ยอมไม่ยอม พร้อมไม่พร้อม ก็ต้องพร้อม ในตรอมตรง
มองการเคลื่อนไหวต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อสิทธิเสรีภาพของคนรุ่นใหม่ ในตอนนี้อย่างไรและเมื่อเทียบกับคนรุ่นเดือนตุลาหรือคนรุ่นเก่า มองว่ามีความเหมือนหรือมีความต่างกันอย่างไรครับ
ก็ไม่ต่างกันหรอกครับ การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยสำหรับคนรุ่นใหม่ หรือคนรุ่นก่อนหน้านี้ เพราะว่านักสู้เนี่ยต้องศึกษาการต่อสู้ในสนามรบ ด้วยตัวของตัวเอง คำอธิบายความต่างๆที่เกิดจากการปฏิบัติจะเป็นบทเรียนให้นักต่อสู้ เป็นคำตอบว่าจะหมดศรัทธาหรือมีศรัทธาต่อไปอย่างไร ครับ
มีความรู้สึกกันเยอะเหมือนกันนะครับว่าคนเดือนตุลาไม่ว่าจะเป็น หกตุลาหรือสิบสี่ตุลา ยุคสมัยเนี้ยคนเดือนตุลาเปลี่ยนไปเยอะ จะเรียกว่าเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือกลับไปสนับสนุนเผด็จการอำนาจนิยมเผด็จการฝ่ายอนุรักษ์นิยมกันมากขึ้นจนทำให้รู้สึกว่า คนรุ่นใหม่รู้สึกจะผิดหวังกับคนเดือนตุลาจำนวนไม่น้อย แล้วพอมามองว่าการจัดรำลึก หกตุลาหรือสิบสี่ตุลาเนี่ยมันก็มันก็หมดความขลังลงไปอย่างมากเพราะว่าเพราะว่าความความพลิกผันของคนเดือนตุลาอันนี้คิดอย่างไร
คง คงความขลัง คงความศรัทธาของคนเดือนตุลาก็คือ การทำให้ประชาธิปไตย ที่แท้จริงเกิดขึ้นมาให้ได้ เพราะว่าเวลาผ่านไป ห้าสิบ ปี สิบสี่ ตุลา เรายังคงย่ำเท้าอยู่กับที่ ซอยเท้าอยู่บนรอยทรายเดิม เหมือนคนที่หลับแล้วเพิ่งตื่นขึ้นมา ห้าสิบ ปีตื่นขึ้นมายังพบว่าเหมือนเก่า ก็เลยงง เหมือนที่ผมเคยเขียนเป็นกลอนว่า เหมือนว่าเราหลับไปห้าสิบปี ตื่นขึ้นมายังไม่มีอะไรใหม่ ฟ้ายังมืดมนดำไม่อำไพ สิบสี่ ตุลาพาไทยอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นเราต้องหายงงครับ หายงง หายงวงเงีย คืนเข้าสู่สภาพความเป็นจริง วิพากษ์วิจารณ์เผด็จการให้หนักหน่วงรุนแรงขึ้น และสามัคคีกันต่อสู้ท่ามกลางความเป็นจริงของสถานการณ์ที่พลิกแพลง ยอกย้อน ซ่อนกล อำพรางไว้ให้มากขึ้น เชื่อว่าพลังนักศึกษาและคนรุ่นใหม่ จะเดินทางไปสู่จุดแห่งชัยชนะได้ในที่สุดครับ ตื่นจากหลับฝันดี สิบสี่ ตุลา ห้าสิบ ปีผ่านมาแล้วใจหาย ประชาธิปไตยถูกเหยียบย่ำถูกทำลาย ยังซอยเท้าบนรอยทรายที่หมายเดิม ตำนานนานเข้า คนก็ลืม เดี๋ยวเดียวได้ปลื้มแล้วลืมหลง พูดถึง สิบสี่ ตุลาพากันงง ตำนานคงลืมคำตำนานเดิม ความขลัง คงความศรัทธาของคนเดือนตุลาก็ ก็เลยงง ยอกย้อน ซ่อนกล อำพราง ไว้มากขึ้น เชื่อว่า พลังนักศึกษาและคนรุ่นใหม่ จะเดินงง ตำนานคง ลืมคำ ตำนานเดิม
ครับ คิดว่าในชีวิตนี้จะมีโอกาสได้ คิดว่าในชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยจะมีโอกาสได้ กลับคืนรังใช้ชีวิตบั้นปลายในประเทศไทยไหมครับพี่
เรื่องกลับบ้านนี่ก็เป็นเรื่องที่คิดอยู่ตลอดเวลานะครับ ตามภาษาคนไกลบ้านนกไร้รัง ก็ ต้องดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งว่า จะสู่ภาวะปกติอย่างแท้จริงหรือเปล่า เพราะว่าเห็นมีการตามไล่จับกุมคุมขัง พวก ที่คิดต่าง ทางการเมืองอยู่อย่างไม่อย่างไม่ละเว้น ก็ต้องตามดูไปให้ดีๆก่อน เพราะก็ต้องการความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินความเป็นอยู่ ของพวกเราทั้งหลายทั้งปวงด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับ ก็เป็น เป็นความรู้สึกนะฮะของพี่วิสาที่ที่ตอบไปทั้งหมดแต่ว่าก่อนที่จะจะ จะลากันนะฮะเพราะว่า หลังจากคุยไปสองสามคำถามที่ว่าพี่วิสาก็เริ่มหมดแรงก็เริ่มก็เริ่มอ่อนแรงแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเหนื่อย งั้นก่อนที่จะลากันพี่วิสาก็ได้ฝากบทกลอน ถึงบุคคลเป็นที่รักในประเทศไทยนะครับจะเรียกว่าเป็นบทกลอนสุดท้ายที่ ที่ก่อนที่เราจะจากลากันไปฟังครับ
โลกนี้คือละคร ย้อนยอกนัก ห่วงผู้เป็นที่รัก ต้านไม่ไหว ทุ่มสุดกายสุดตัว สุดหัวใจ สุดชีวิต มอบให้ ไปหมดแล้ว
และนี่คือ การถ่ายทอดความรู้สึกครั้งแรกของพี่วิสา คัญทัพนะครับหลังจากที่ลี้ภัยการเมืองอยู่ในประเทศเยอรมนีนานเกือบสิบปีนะครับ ยิ่งจะต้องทนทุกข์กับอาการป่วยด้วยพาร์กินสันด้วยเพราะงั้นก็เป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะ หนักหนาหนักหนาเหมือนกันสำหรับคนอยู่ในช่วงชีวิตบั้นปลายชีวิตนะครับพี่วิสายังฝากบอกมาด้วยนะครับว่าจะพยายามเขียนบทกวีอยู่ต่อไปจนกว่าลมหายใจจะหาไม่นะฮะโดยพยายามจะเขียนให้ได้วันละบทดังนั้นผู้ที่สนใจบทกวีของพี่วิสาก็สามารถจะติดตามอ่านติดตามดูได้ผ่านทาง Facebook ของพี่วิสา คัญทัพนะครับเป็นภาษาอังกฤษวิสา คัญทัพ ก็ ก็หวังว่าสักวันนะฮะพี่วิสา คัญทัพพี่ไพจิตรอักษรณรงค์ก็คงจะได้กลับคืนรังบ้านเกิด เมืองนอนของตัวเองในไม่ช้านะครับก็หวังอย่างนั้นแล้วก็เชื่อว่าสุขภาพของพี่วิสาเองก็คงจะ แข็งแรงขึ้นแม้ว่าจะช้าในการเคลื่อนไหวช้าในการพูดการคิดแต่ก็ภาวนาให้มีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้นนะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการวันนี้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ